เครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้ในในช่อง เอ่อของเรานะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดแชร์กดวิวและเช็ครีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับ ทำให้ยอดต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่มี เอฟ ซี ผมก็คงจะนะครับยอด Subscribe หรือว่ายอดวิวก็คงจะไม่เร็วขนาดนี้นะครับ และรวมถึง เอฟ ซี ที่เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการของช่องเรานะครับ ถ้าท่านสิ่งส่งสิ่งใดที่ดีกับให้กับผมมาสิ่งนั้นนะครับ ผมเชื่อแน่ว่าจะกลับไปตอบแทน เอฟ ซี ผมเป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับนี่เป็นเรื่องจริง ผมเชื่อในพลังงานนะครับที่ดีและกฎแรงดึงดูดนะครับ vibration ที่ดีก็ย่อมส่งสิ่งที่ดีไปหากันได้นะครับ ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาจึงได้รีวิวเหรียญสำคัญรายการนี้กับ เอฟ ซี ได้รับชมอีกครั้งด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นคือเหรียญชนิดราคา ห้า บาทเหรียญนี้ครับ ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญและจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า นะครับ มีเหลี่ยมด้านบนเล็กน้อยนะครับ เป็นแบบบางๆ แต่ตรงขอบนอกมีฟันเฟืองถี่มากๆนะครับ และก็ระบายด้วยสีน้ำตาลเข้มหรือสีเลือดหมูนะครับพลิกไปชมด้านหลังเหรียญนั้นประทับรูปที่คมชัดมากๆคือรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม นะครับจารึกข้อความประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ห้า บาทนะครับ สุดยอดเข้มขลังนิยม